มากันหรือยังคะไหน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 ดูซิ ครบทีมแล้ว สวัสดีทักทายทั้งหมด 7,000 กว่าคนค่ะ วันนี้แม่ค้ามีมาแนะนำค่ะ กับต้นเงินเต็มบ้าน CF ต่อบอ300 มาค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ เมื่อกี้ CF กันไปไวเวอร์เลยน้องเงินเต็มบ้านนะคะ ส่วนคุณหน่อยคลอง5ค่ะที่ CF มาบอกว่าจะให้ส่งต่างประเทศไม่ต้องกังวลค่ะ นี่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 เพราะต่ายมีนี่ค่ะ นี่เป็นผลงานวิจัยสุดล้ำจากสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติค่ะ น้องเขาเจ๋งมาก น้องเขาคือพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูง เขามีรางวัลการันตีด้วยอาจจะเจ๋งแค่ไหนและจะเป็นรางวัลอะไรไปชมกันเลยค่ะ ดร.พิริยาธร สุวรรณมาลา รองผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชน หรือสทน.ได้รับคัดเลือกให้เป็นนักวิจัยยอดเยี่ยม รางวัล FNCA Breakthrough Prize 2021 จากสภาความร่วมมือทางด้านนิวเคลียร์ในภูมิภาคเอเชีย จากโครงการนำเทคโนโลยีนิวเคลียร์มาเปลี่ยนคุณสมบัติแป้งมันสำปะหลัง ให้เป็นพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูง ที่สามารถดูดซึมน้ำได้ถึง 200 เท่าจากน้ำหนักตั้งต้น
รางวัลอันนี้ก็เป็นรางวัลที่เราได้รับจากสำนักงานคณะรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะคะภายใต้โครงการความร่วมมือทางนิวเคลียร์ในภูมิภาคเอเชียก็จะมี 12 ประเทศนะคะแล้วก็มี 7 โครงการค่ะประเทศเราก็เข้าร่วมในโครงการในส่วนที่เราได้รับรางวัลก็จะเป็นส่วนของการประยุกต์ใช้กระบวนการทางรังสีนะคะมาปรับปรุงคุณสมบัติของวัสดุในธรรมชาติอย่างเช่นแป้งมันสำปะหลังแล้วก็ชานอ้อยนะคะมาทำเป็นตัวโพลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูงหรือว่า super water absorbent ถ้าง่ายๆก็คือเป็นเจลอุ้มน้ำอะค่ะทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถในการกักเก็บน้ำได้ในปริมาณที่เยอะสำหรับนำไปประยุกต์ใช้ในการปลูกพืชในที่แห้งแล้งที่ไม่มีระบบชลประทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูง จะช่วยปรับปรุงคุณภาพดิน ให้มีความอุ้มน้ำได้นานมากยิ่งขึ้น หรือสามารถใช้ผสมกับดินเพื่อปลูกในอาคารบ้านเรือน ช่วยลดความถี่ในการรดน้ำ หากประชาชนหรือภาคธุรกิจใดที่สนใจเกี่ยวกับพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูง สามารถติดต่อขอรายละเอียดได้ที่ สทน.โทร 024019885 หรือ 024019889 ต่อ 5995 โอ้โห มีพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูงแบบนี้ไม่ต้องกังวลจะส่งไปประเทศไหน สินค้าของเราก็จะไม่ตุยน้องเขาก็จะไม่ตายจะสภาพสวยๆส่งตรงถึงมือเจ้าของอย่างแน่นอน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลน์หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ